สวัสดีครับเพื่อนๆชาว เด็กหนวดนะครับ ผู้เล่น Ghost Online ทุกคนนะครับผมก็ใครที่ หาวิธีการที่จะปรับจอนะครับให้มันได้เยอะๆสำหรับคอมพิวเตอร์ที่จำนวน core มันเยอะๆนะครับอ่าก็ ลองเอาไกด์ผมไป ปรับตั้งค่าได้นะครับผม ก็สำหรับการตั้งค่านะครับผมใช้เป็น แอล ดี Player นะครับผมโปรแกรมอื่นผมไม่แน่ใจนะเพื่อนๆอาจจะต้องลองไป ดูอีกทีนึงว่าโปรแกรมอื่นมัน มันตั้งค่าต่ำกว่านี้หรือต้องสูงกว่านี้นะครับ เพราะว่า แอล ดี Player เนี่ยผมใช้ โอ เอส Link ในการคุมผ่านมือถือด้วยนะครับ ดังนั้นภาพผ่านมือถือมันก็จะไม่ได้แตกแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นภาพที่ ที่อยู่ในจอคอมพิวเตอร์นะครับผมมามันก็เลยแบบแบบภาพมันอาจจะไม่ชัดนะครับผม ก็สำหรับการตั้งค่าของผมนะครับ อของทุกจอที่เป็นจอผมนะ ไม่ใช่จอ ลูกค้านะครับผม จอผมเนี่ยผมปรับแค่ปรับแต่งเป็น ห้าหกศูนย์คูณ สามหนึ่งห้า นะครับ ดี พี ไอ เนี่ย เจ็ดสิบห้า ไม่รู้มันเกี่ยวไหมครับ ดี พี ไอ นะครับ แต่ผมก็ปรับให้มันต่ำๆเอาไว้ก่อน เคยปรับไปที่ ห้าสิบ ก็ ไม่ได้ต่างกันก็เลย คงที่ไว้ที่ เจ็ดสิบห้า ก็แล้วกันนะครับ อาการ ก็ลื่นเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะ แล้วก็ไปปรับ อ่า ถ้าใครที่แบบเล่นแล้วไม่ค่อยชอบภาพที่มันแตกแบบนี้นะครับ ก็อาจจะไปปรับเป็น เป็น เก้าหกศูนย์คูณห้าสี่ศูนย์ ก็ได้นะครับ เป็น ดี พี ไอ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ อ่า ได้เหมือนกัน ก็ ก็ลองไปปรับดูครับ นะ ว่า เอาแบบไหน เพราะว่ายิ่งภาพละเอียด เอ่อ ความละเอียดของภาพมันเยอะเนี่ย มันยิ่งกิน ซี พี ยู เราเยอะ นะครับ ดังนั้นผมก็เลย ปรับต่ำเอาไว้ก่อนนะครับ อ่ะ ต่อไปครับมาที่ C อ่า ตัว ซี พี ยู นะครับ จำนวน core เนี่ยผมใช้แค่ core เดียวนะครับ ส่วนแรมเนี่ยผมใช้เป็น สี่กิกนะครับ เพราะว่า คอมผมเนี่ยสเปคมัน core มันเยอะนะครับ ก็เป็น อี ห้าสองหก เก้าศูนย์ วี สี่ นะครับ สิบสี่ core ยี่สิบแปด thread นะครับผม แรม หกสิบสี่ นะครับ อ่า ก็เปิดอยู่ตอนนี้ สิบ จอนะครับ โดยที่เกม Ghost ผมก็ยังลื่นนะ แล้วก็ไอ้พวกเกม ยูกังอะไรเนี่ยก็ยังลื่นนะครับ ยัง ยังไม่มีอาการแบบ แบบแหลกหน่วงนะ เพราะว่าเครื่อง เครื่องลูกค้าเนี่ย ผมเนี่ย จะ จะตั้งเป็น อ่า ซี พี ยู เนี่ย สอง core นะครับ แรมเป็น สี่ สี่กิกนะครับ อ่า ความละเอียดของภาพก็ จะเป็นตัว หนึ่งสองแปดศูนย์ คูณเจ็ดสองศูนย์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยภาพก็จะชัดนะครับ <laughs> จะชัดจะไม่เหมือนแบบของผมนะ ของผมนี่คือแบบเอาแค่พอเล่นได้นะครับ ให้พออ่านออกนะครับ ให้พอ ทำของได้นะครับ ก็ทำนองนี้นะครับผม ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผม ใครที่แบบ ใครที่แบบ มีคอมที่มันเป็นพวก Ryzen Ryzen ห้า แรมสัก สิบหก แรมสัก สามสิบสอง เนี่ยก็ใช้ได้นะครับ ถ้าเป็นแรม สิบหก เนี่ยก็จะเปิดได้ สาม จอนะ เท่าที่ผมลองนะครับ ผมใช้เป็น อ่า Ryzen ห้า นะครับ Ryzen ห้า มีอยู่ตัวตัวหนึ่งเป็น Ryzen ห้า สี่หกศูนย์ศูนย์ จี นะครับ ก็ปรับแค่ใช้อยู่แค่ สาม จอนะครับ แล้วก็แรมเนี่ยมันกินไป สิบสี่ กิกแล้วนะครับ ก็เลยจอที่สี่ก็อาจจะพับเอาไว้ก่อนนะครับ อ่าทำนองนี้ครับ ก็ลองไปปรับกันใช้ดูครับ บางคนใช้น็อกหรือว่าใช้ตัวมูมูหรือใช้ตัวอะไรนะ ตัวอื่นนะครับ ก็ก็ก็เอาตามนั้นเลยนะครับ ที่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 เราชอบนะครับ แต่ผมเนี่ยแบบใช้ผ่านมือถือบ้างอะไรบ้างออกออกนอกสถานที่บ่อยอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้มาดูหน้าคอมบ่อยๆอะไรเงี้ยก็ใช้มือถือดูก็เลยต้องใช้ แอล ดี Player ครับ แล้วก็สมัคร โอ เอส Link ด้วย อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยครับผม ใครที่สนใจเช่าเครื่องนะครับ ดี ดี ซี นะครับ เช่าคนเดียวเลย เปิด สิบ จอ สิบสอง จอ สิบสี่ จออะไรเงี้ย ติดต่อได้นะครับ เริ่มต้นเพียงวันละ หกสิบ บาทนะครับ หกสิบ บาท ถ้าเปิด Ghost ก็น่าจะได้ประมาณ ประมาณ สี่ จอ ห้า จอนะครับ แต่ภาพภาพภาพมันต้องออกแบบของผมนะ มันอาจจะไม่ได้แบบชัดมากนะครับ คือเราเปิดมาเพื่อบอทนะครับ ไม่ได้แบบเอาไว้แบบ เอาไว้แบบเล่น stream อะไรเงี้ย อ่าอันนั้นมันอาจจะต้องแบบเน้นเน้นความชัดความสวยงามของ skill อะไรเงี้ย อันนี้คือผมปิด skill หมดเลยนะ ดูนะ ปิด skill หมดเลย แล้วก็เอาแค่พอทำของได้เล่นได้อะไรเงี้ย ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับผมนะ ก็เริ่มต้นที่ หกสิบ บาทนะครับ ก็ลองมาสอบถามทักทายกันได้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะใช้ โอ เอส Link ฝากจอไว้กับผมก็ได้เหมือนกันนะครับ เพียงเดือนละ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม รับทุกเกมนะครับผม แล้วก็ไม่มีการแบบไปจิกของอะไรไม่มีนะครับ เพราะว่ามีมีลูกค้าฝากไอ้ Ghost ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับผม ก็ฝากร้านไว้ด้วยครับ Xbar สี่สอง ครับ สนใจประกอบคอมพิวเตอร์เช่าจอติดต่อมาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า สอง ศูนย์ สอง สี่ ห้า สาม นะครับผมครูบิ๊กครับผม ขอบคุณครับ